พออยากกินแล้ว <laughs> พออยากกินแล้วทันที
ตอนนี้พี่ช่างลูกตาลกำลังสางขนแล้วก็ตัดขนและกรรไกรให้นะครับ นี่เป็นงานกรรไกรแต่ว่า เจ้าของแมวไม่อยากได้ ขนยาวมากนะ แล้วก็ไม่อยากได้สั้นขนาดตัดด้วยปัตเตอร์เลียนนะครับ ก็จะตัดให้ด้วยกรรไกรให้นะครับ ความยาวที่ได้ก็จะเหลือประมาณสองเซนทั้งตัวนะครับ ถ้าถ่ายด้วยปัตเตอร์เลียนก็จะเหลือความยาวหนึ่งเซนคือความยาวยาวสุดนะ ขนแมวจะใช้ snap ในการไถค่อนข้างยากนะครับ เพราะว่าขนน้องเบาแล้วก็เป็นขนที่เส้นเล็กนะครับ การใช้ snap มัน มันจะไถได้ไม่เรียบนะครับ snap ลองจะไถไม่เรียบก็จะใช้ใช้เป็นการตัดด้วยกรรไกรแทนนะครับ เป็นงาน handmade
ขนมันเบา ขนมันหนา ของแมว
ขนเบาเนาะ เส้นเล็กด้วย
ถามว่าตัดกรรไกรแล้วเป็นคลื่น ถ้าไม่ชำนาญเป็นคลื่นนะคะ ถ้าคนตัดชำนาญแล้วจะไม่เป็นคลื่นนะคะ
พี่ช่างมีเคล็ดลับอะไรแนะนำไหม
ตัดกรรไกรนี่เหรอ
ใช่
สำหรับคนตัดไม่เป็นก็ใช้กรรไกรซอย
กรรไกรซอยจะลบคลื่นได้ดีกว่าใช่ไหม
อืม มันจะไม่เป็นคลื่นให้ชัดเจน
อ่าแป๊บเป็นอยู่แต่ว่าไม่ ไม่ชัด
อันนี้คือช่างยังไม่เนียนนะคะ ช่างตัดขึ้นทรงไว้ก่อนเฉยๆ การวางแนวกรรไกรเขาเรียกนะคะ เหมือนกันกับที่พี่ช่างสอนเรื่อง ตัดด้วยปัตเตอร์เลียนนั่นแหละ ลักษณะคล้ายกัน คืออย่าตัดแนวเดิม ถ้ามันเป็นคลื่นก็ต้องตัดแนวใหม่ ตัดแบบไม่ขวาง
วาง วางกรรไกรคนละองศา กับแนวเดิมที่เป็นเป็นคลื่นอยู่ เป็นการลบ ลบรอย ลบรอยคลื่นนะครับ ที่เกิดจากการใช้ปัตเตอร์เลียน หรือว่าเกิดจากการใช้กรรไกรในการตัด
แล้วก็อย่าตัดย้อนขนเหมือนเดิมค่ะ กรรไกรก็ไม่ควรตัดย้อนขน เหมือนกันกับปัตเตอร์เลียน เพราะการตัดย้อนขนมันทำให้แก้ทรงยาก การวางแนวคือให้ตัดตามขน ไม่ใช่ตัด อย่างนี้
การตัดขนแมว เคล็ดลับอีกอย่างนึงก็คือการยืดตัวแมวให้ให้ ตรึงให้ตรงไว้นะครับ ไม่งั้น แมวจะห่อตัวแล้ว การตัดมันจะไม่ได้ทรงนะครับ เราต้องยืดตัวแมวไว้
ถ้าตัดคนเดียวมันจะยืดได้เหรอ
แต่คนเดียว ช่างทำไงล่ะ พี่ช่างก็มีเคล็ดลับ
พี่ช่างก็มีวิธีของพี่ช่างนั่นแหละค่ะ แต่เพียงแต่ว่าบางคนอาจจะไม่เห็นด้วย
อืม
มันวิธีแต่ละคนมันไม่เหมือนกัน แต่มันเป็นวิธีปลอดภัย ช่างทำมานานแล้ว เป็นวิธีที่ปลอดภัย แล้วก็สามารถตัดได้ทุกตัว ตอนนี้แทบจะไม่ค่อยมีอุบัติเหตุทั้งกับช่างแล้วก็กับน้องแมวนะคะ แต่ก็ยังมีรอยขีดข่วนด้วยบ้าง นี่ไงเกิดเหตุร่องรอยแผลเป็น นี่ส่วนใหญ่ที่เกิดจากแมวล้วนๆนะคะ
อุบัติเหตุส่วนใหญ่เกิด เกิดกับช่างร่องรอยช่างได้ รอยข่วนรอย
มันก็มีหลายวิธีนั่นแหละ
รอยถีบ
ถ้าตัดคนเดียว อย่างหลายคนถามว่าแมวดุหมาดุทำยังไง ถึงตัดน้องได้ เมื่อวานก็เจอไปเคสหนึ่ง กัดตั้งแต่ยังไม่ออกจากตะกร้าอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องหาวิธีหาอุปกรณ์ป้องกัน ถ้ามันจำเป็นจะต้องทำน้องนะคะ อุปกรณ์ป้องกันของพี่ช่างก็มีหลายอย่าง มันก็ต้องเริ่มต้นจากซอฟต์ๆก่อน ใส่คอลล่า อืม หาผ้าคลุมอะไรเงี้ย บางตัวเขาก็เหมือนเขาเรียกว่าหมาแมวบางตัวเขาก็ฉลาด เขารู้หมดแล้ว ว่าช่างจะทำยังไงกับเขา นึกออกไหม แล้วเขาไม่ได้ผ่านมาร้านเดียว เขาผ่านมาหลายร้าน ทุกร้านก็จะทำเหมือนกัน เออ แต่สิ่งที่ร้านเราไม่เหมือนใคร มันก็มีนะคะ ไม่ได้หมายความว่าทำให้น้องเจ็บหรือเครียดจนอะไรขนาดนั้นนะ มันก็เป็นวิธีการก็เหมือนบางคนเขาเรียกว่าใช้เชือกคล้อง แต่เชือกคล้องยังไงให้น้องปลอดภัย เชือกคล้องยังไงให้น้อง ไม่เครียด เออ นั่นแหละ อย่างเมื่อวานก็ตอนแรกกัดแหลกกัดลาน เออ พอสักพักหนึ่งเขาก็ยอม เขารู้ว่า เขาขัดขืนไป สุดท้ายช่างก็ทำอยู่ดี นั่นแหละ เขาก็จะนิ่งแล้วก็ยอมให้ แต่ไม่ได้หมายความว่าช่างสองคนจะทำได้นะคะ พูดถึงก็คือว่า ช่างอีกคนทำไม่ได้ ช่างอีกคนก็อาจจะทำได้ อะไรอย่างเงี้ย แมวเขาจะยอมกับช่างเป็น เป็นคนๆ ไม่ได้ยอม ไม่ได้ยอมกับทุกคนนะคะ หาช่างที่น้องเขายอมให้ได้ แล้วก็อย่าเปลี่ยนช่าง คำว่ายอมหมายถึงอะไร น้องแมวดุ หมาแมวดุ เขาจะยอมกับช่างเป็นบางคนเท่านั้น ไม่เอา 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 ลูกไม่เอา
ใจเย็นใจเย็น นิดเดียว
พอเขายอมแล้วไม่ควรจะเปลี่ยนช่างนะคะ หลายคนส่วนใหญ่ เปลี่ยนบ่อย เขาเรียกว่าเปลี่ยนช่างบ่อย น้องก็ไม่ชินสักที แล้วก็ต้องเข้าใจในเนื้องานด้วย เข้าใจในเนื้องานหมายถึงอะไร น้องหมาน้องแมวที่ดื้อดิ้นดุกัดอะ โอกาสการเกิดอุบัติเหตุมันจะมีง่ายขึ้นนะคะ มันจะมีง่าย ถึงช่างจะระวังแค่ไหนเราไม่รู้ เห็นไหมเมื่อกี้อย่างเมื่อกี้เหมือนกัน อยู่ดีๆน้องจะดิ้นตอนไหนเราก็ไม่รู้ ทั้งๆที่เราก็ว่าเราจับดีแล้ว อะไรอย่างเงี้ยเออนั่นแหละสิ่งที่เจ้าของที่มีหมาแมวกลุ่มนี้จะต้องจะต้องทำใจอีกอย่างหนึ่ง ไม่ได้หมายความว่าช่างอยากให้มันเกิดแต่เพียงแต่ว่ามันอาจจะเกิดขึ้นได้
ที่พี่ช่างพยายามจะสื่อก็คือว่า มีเจ้าของสุนัขหรือแมวบางท่านที่เออเมื่อเกิดอุบัติเหตุไปไปแล้วโดยที่เราก็ไม่ได้ตั้งใจจะให้มันเกิดกับสุนัขหรือแมวนะครับแล้วเจ้าของ เอ่อ ยังไงดีล่ะแต่ว่า
ว่าช่างไม่ระวังอะไรประมาณนั้นคือว่าได้เราไม่ได้ว่านะคะเพียงแต่ว่าก็
เป็นการใหญ่เออ ทั้ง อ่าฮะ
อยู่ในขอบเขตคือถ้ามันไม่เกินไปเช่นเช่นนะอ่ะอันนี้คือเป็นเป็นสิ่งที่ช่างโดนมา คุณเป็นช่างทำไมคุณถึงทำแบบนี้ถึงปล่อยให้แมวเป็นแผลโน่นนี่นั่นทั้งทั้งที่มันก็ไม่ใช่ความผิดของเราร้อยเปอร์เซ็นต์มันขึ้นอยู่กับแมวด้วยเออ เป็นช่างก็ต้องรับผิดชอบสิมันเป็นหน้าที่คุณอะไรอย่างเงี้ย คือบางทีมันใช่หน้าที่เราไหมที่แบบหมาแมวดุแล้วเราจะทำมันได้อะไรอย่างเงี้ยเออบางทีช่างสามารถที่จะปฏิเสธได้แต่ทำไมที่ร้านไม่ปฏิเสธเพราะว่าเราเห็นว่า กลุ่มหมาแมวพวกนี้ไม่ไม่ค่อยมีร้านไหนทำได้แต่พอพอเรารับอันนี้พูดถึง เจ้าของบางท่านเท่านั้นนะคะคือส่วนน้อยเลยสมมุติลูกค้าเราร้อยตัวจะมีอยู่หรอกสักคนหนึ่งที่เป็นแบบนี้นะคะ คือเป็นรอยนิดรอยหน่อยไม่ได้สังกะตังเกิดมาพอเราไถสังกะตังให้สั้นก็ทำไมถึงตัดขนมันแหว่งแบบนี้อะไรอย่างเงี้ย คือมันเป็นสังกะตังมาแล้วมันไม่สามารถที่จะสังได้เราก็ต้องตัดให้มันสั้นแหว่งกว่าจุดอื่นถามว่าเราแจ้งไหมเราก็แจ้ง แต่ด้วยความที่นึกออกไหมว่าการแจ้งด้วยข้อความหรือการแจ้งด้วยรูปภาพมันบางทีมันไม่เหมือนกับที่เขาเห็นพอเขาเห็นเขาก็ เขาจินตนาการเป็นคนละอย่างกันอะไรประมาณนั้นอืมพอไม่เห็นลูกค้าก็จะบางคนนะคะรับไม่ได้อะไรเงี้ยก็จะทำไมถึงตัดอะไรอย่างนี้อะไรประมาณนั้น อีกอันนึงก็ประมาณว่า ทำช้า อันนี้ช่างพูดในกลุ่มกลุ่มเดียวเลยนะคะคือน้องหมาน้องแมวที่ดื้อดิ้นดุกัดทำไมถึงทำช้าจังใช้เวลานานจังอะไรอย่างเงี้ย มันจะต้องให้เวลาช่างด้วยเพราะเวลาทำหมาแมวพวกนี้เครียด ช่างจะฝืนทำต่อไปไม่ได้ถ้าช่างรู้สึกว่ามันเครียดถึงจุดจุดนึงช่างจะต้องพักนะคะ
พักทุกช่างพักทั้ง
พักอารมณ์ตัวช่างเองเราพักแมวหมาแมวไม่ได้หรอกอารมณ์หมาแมวอ่ะพูดถึงเราไม่รู้หรอกว่าเขาอารมณ์ถึงสุดไหนถึงขั้นไหนแล้วเราก็สังเกตจากสีหน้าอาการและท่าทางเขาเอาถ้าเขาไม่ไหวเราก็ต้องพักเช่นกัน เออ แต่หมายถึงว่าเวลาอารมณ์ของช่างเนี่ยถ้าไม่ไหว เราก็ต้องหยุด หยุดแล้วก็พัก พักน้องหมาน้องแมวไปด้วยนั่นแหละในส่วนนั้น แล้วเราค่อยกลับมาวนทำใหม่นะคะ มันก็เลยเป็นการช้าสำหรับหมาแมวพวกที่ในกลุ่มที่แบบดื้อดิ้นดุกัดอะไรประมาณนี้บางตัว อาบน้ำแล้วเป่าไดไม่ได้ ไม่ว่าจะเป็นไดเล็กไดใหญ่เป่าไม่ได้ เป่าได้เฉพาะพัดลม
ถ้าเป่าก็คือบางบางบางตัวตกใจดิ้น
อ่า ใช่ ขี้แตกขี้แตกเวลาโดน
อ่าทำให้งานช้าลงอีกเพราะเราจะต้องจับน้องออกมาล้างใหม่
อ่า
บางตัวก็ตบใส่กรงตบใส่
อ่าตบตบกรงบ้างเกิดเจอเล็บแดงเล็บแตกอะไร
อ่าจนเล็บเล็บแดง อันนี้เราเราก็ไม่ได้อยากจะให้เกิดกับแมวนะครับ แต่บางคนกลับไปแล้วตกใจว่าเออน้องเป็นอะไร เราไม่สามารถที่จะไปทำอะไรให้ให้เล็บ
บางบางทีเราเห็นเราก็แจ้งลูกค้า แต่บางทีในบางตัวเราไม่เห็นเพราะว่ามันไม่สามารถจับตัวน้องได้อะไรอย่างเงี้ยเออมันไม่เห็นบางทีเนาะ
อ่า ยิ จะเป็นเฉพาะแมวที่ขี้ตกใจกับแมวที่ดุแล้วก็ตบนะครับ เพราะว่าถ้าตบใส่
ตอนนี้ที่แกะตรงนั้น
อ่ากรงพวกเนี้ยนะมันเกิดจากการที่เขาเออเขาต่อต้านแหละเขาไม่อยากให้ให้เป่าขน
อืมอืม
อ่าแล้วก็เกิดอุบัติเหตุเล็บแดงเล็บแตกขึ้นมา
บางตัวก็ นะ
อ่าเนี้ยมันเป็นเหตุสุดวิสัยนะครับที่เราอ่าเราก็จะควบคุมโดยการอ่ะเรามันต้องใช้เวลามากขึ้นเราก็จะเสียเวลาที่จะ
อืม
เป่าไดเล็กแทนนะครับ ก็จะใช้เวลานานขึ้น อันนี้ต้องเข้าใจเรื่องเวลา เข้าใจเรื่องเออว่าทำไมถึงได้เกิด
อืมช่าง ช่างถึงได้บอกตลอดว่าช่างไม่อยากรับลูกค้าที่รีบนะคะคำว่ารีบนั่นแหละอย่างที่บอกคือโทรมาถามคือคือโทรมาถามได้แต่อย่าบ่อยเกินไป
เกิดแบบนี้ เสร็จแล้วเราโทรตาม
ใช่ใช่ส่วนใหญ่ก็คือถ้าเสร็จแล้วเราโทรตามมีน้อยมากที่เราจะลืมโทร
เพราะว่า หนึ่งก็คือ หนึ่งก็คือว่าถ้าเกิดเราต้องล้างมือไปรับโทรศัพท์เนี่ย มันจะทำให้เราเออเสียเสียเวลามากขึ้น
เนี่ยแบบแมวกำลังนิ่งๆอ่าแมวกำลังนิ่งๆลูกค้าโทรมาเราจะต้องละไปรับแล้วเราพอเรามาจับใหม่เราต้องเริ่มต้นใหม่กว่าน้องแมวจะนิ่งอีกอะไรอย่างนี้นะคะดังนั้นบางทีถ้าถ้าถ้าช่างไม่รับหรือว่าช่างไม่ตอบอะไรหมายความว่าช่างกำลังทำงานอยู่ทำงานความหมายก็คือว่าช่างทำงานกับแมวดื้อดิ้นดุกัดหรือหมาแมวหมาที่ดื้อดิ้นดุกัดอยู่มันจะละมือไปตอบหรืออะไรไม่ได้นะคะก็เลยจะช้าแล้วก็เราเข้าใจลูกค้าแหละว่ารีบว่าไม่อยากทิ้งน้องหมาน้องแมวไว้นานเราก็รีบเหมือนกัน
อืม ลูกค้าก็จะเป็นห่วงลูกลูกๆแหละว่าโอ้ยอยู่ร้านนานแล้วแต่ไม่ต้องห่วงนะของที่ร้านจะมีน้ำให้กินตลอดแล้วก็เปิดแอร์เย็นๆให้น้องถ้าต้องรอก็รอในห้องแอร์เย็นนะแล้วก็มีน้ำให้กินตลอดไม่ต้องกลัวว่าน้องจะขาดน้ำส่วนอาหารนั้นถ้างดก็คือถ้าจะเอาน้องมาอาบน้ำตัดขนควรจะงดอาหารมานะครับเพราะว่าไม่งั้นแล้วมันจะทำให้น้องอ้วกได้เวลาที่กำลังอาบน้ำตัดขนกันอยู่นะครับ
จะเป็นยังไงนู่นนี่นั่น
มันก็จะทำให้น้องเลอะเทอะแล้วก็
งานช้า
ด้วยด้วยความที่ว่าการอาบน้ำตัดขนนะบางตัวเขาไม่ชอบบางตัวเขาเครียดการต่อต้านของเขาก็คืออ้วกบ้างอึบ้างฉี่บ้างบางตัวนะที่เป็นลักษณะโอ้ทั้งอึทั้งฉี่ก็มีอ้วกก็มี เพราะฉะนั้นก็ถ้างดอาหารได้ก็งดมาก่อนนะครับ แล้วก็อาบน้ำตัดขนเสร็จแล้วกลับบ้านก็ให้น้องกินก็ได้ครับ
ให้ งดแค่อาหารเช้าค่ะ ไม่ต้องไม่ต้องนี่ ให้เฉพาะไม่ต้องให้อาหารเช้าก่อนที่จะมาวันไหนที่ตั้งใจจะพาน้องมาอาบน้ำตัดขนไม่ต้องให้อาหารเช้านะคะ เป็นไปได้นะ เป็นไปได้ไม่ต้องให้
บางตัวก็อ้วกตั้งแต่ <laughs> ออกจากบ้านขึ้นรถอ้วกแล้ว อ้วกตั้งแต่อยู่บนรถแล้วมาถึงก็อ้วกเต็มเต็มกล่องเต็ม
อืม
กระเป๋ากันมาเลย นะครับ
ลูกค้าส่วนใหญ่ที่มาร้านจะจะจะรู้แล้ว ตอนนี้ก็คือจะงดข้าวเกือบหมดแล้วนะคะ ไม่ไม่ต้องถึงขั้นยี่สิบสี่ชั่วโมงนะคะ แค่มื้อเช้ามื้อเดียวก็พอแล้ว กลับไปค่อยกิน ถามว่าน้องหิวไหมน้องไม่หิวหรอกค่ะ ก็ นิดนึงอะ ไม่ใช่ว่าจะไม่หิวเลยก็นิดนึง แต่ไม่ถึงขั้นกับว่า น้องจะทรมานอะไรมากมายนะคะ น้องก็ ตื่นเต้น
โอเคครับ ฝากไว้สำหรับคนที่จะ นัดหมายจองคิวครับ นัดหมายจองคิวกันล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะ แล้วก็ ช่วงเย็นให้กินอาหารเต็มที่ ช่วงเช้างดอาหารก่อนที่จะมาใช้บริการจะดีที่สุดนะครับ แล้วก็พาน้องขับถ่ายก่อนที่จะเข้าร้าน
อ่าใช่ใช่ <laughs> อีกอย่างหนึ่ง
น้องจะได้ท้องว่างนะ ไม่งั้นถ้ามาแล้วอึเต็มเต็มกระเพาะมาเนี่ย บางทีน้องก็จะมาถ่าย ในกรงบ้าง น้องเหยียบแล้วก็เปื้อนนะครับ มันก็จะทำให้งานช้าหรือว่านานเข้าไปอีก
<laughs> ไม่อยากเย็น
หรือว่าอาบน้ำตัดขนเสร็จแล้วอึออกมา โอ้ อันนี้ก็คืองานยาวอีกแล้วครับ ต้องเสียเวลากันอีกอย่างน้อยชั่วโมงหนึ่งในการที่จะล้างตัวแล้วก็เป่าขนกันใหม่นะ
หอมลูก
อันนี้ก็เป็นเป็นวิธีที่ช่างก็จะบอกไว้สำหรับเจ้าของนะครับ
อะไร จ้า
ส่วนอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นนะครับ
ไม่เอาไม่ตก
ช่างไม่ได้ไม่อยากไม่ตั้งใจไม่อยากให้เกิดด้วย บางตัวได้รับบาดเจ็บบ้าง ช่างก็จะแจ้งบางตัวที่ ดิ้นดื้อดิ้นดูกัดจริงๆ ต้องยอมรับจุดนี้นะครับ ว่าเออเรา
อ่ะ
ยอมรับความเสี่ยงแล้วที่จะทำแมวหมา ดู
แต่ทุกทุกครั้งที่ที่หมาแมวได้รับเราก็ได้รับนะ บอกตรงๆ เพราะว่าคือน้องหมากลุ่มนั้นคือเขาเขาดิ้นเขาดิ้นจริงๆ แล้วจังหวะที่เขาตกถามว่าเราจะต้องระวังทั้งไม่ให้อุปกรณ์โดนน้อง แล้วก็ระวังทั้งตัวเอง บางทีมันก็เผลอไม่ได้นะคะ พลาดเพราะว่าใครเคยเห็นน้องแมวตกจะรู้ เพราะว่าเขาตกเขาจะตกไม่เป็นทิศทาง เวลาเขาดีดเขาถีบเขาอะไรเงี้ย มันจะไม่เป็นทิศทางช่างก็จะพยายามไม่ให้อุปกรณ์พวกนี้โดนน้องโดยตรงนะคะ มันอาจจะมีรอยขีดข่วนแดงอะไรอย่างนี้บ้างนะคะ แต่ก็ถามว่ามันถึงขนาดว่าเป็นแผลเวอร์ว่าไหมไม่เคยนะ ไม่เคยนะที่ร้านไม่เคยมีขนาดนั้นนะคะ ยกเว้นน้องเป็นแผลมาอยู่แล้ว เออ น้องน้องเป็นแผลมาอยู่แล้ว โดยที่เจ้าของไม่รู้ตัว เพราะว่าบางทีสังกะตังมันติดแน่น จนเขาไม่รู้ว่ามันเป็นแผลมาอะไรประมาณนั้น อันนี้ช่างก็ อันนี้มันเลี่ยงไม่ได้จริงๆเนาะ
แต่เราก็พยายามจะแจ้งกับถ่ายรูปก่อน
ก็จะแจ้งใช่ใช่ก็จะแจ้งจะถ่ายรูปให้ดูตลอด
แล้วก็ส่งให้ลูกค้าดูดูก่อนนะ
เป็นไปได้ก็ add ไลน์ add ไลน์ทักเฟซไว้นะคะเจ้าของนะคะช่างจะได้ส่งรูปส่งอะไรไปได้ บางคนถ้าไม่เล่นไลน์ก็ก็เฟซน่ะเราคิดว่าน่าจะเล่นอยู่แล้วนะคะเราจะได้ส่งรูปส่งคลิปให้ดู ถ้าเราว่างเราก็จะส่งระหว่างการทำให้ให้ดูว่าได้นะคะแต่ถ้าไม่ว่างจริงๆหรือว่าวันไหนลูกค้าเราเยอะๆมากๆเราก็อาจจะส่งช้าหน่อยหลังหลังเสร็จงานแล้วเราถึงจะส่งอะไรประมาณนั้นแต่ถ้าเป็นเคสด่วนเช่นมีแผลมีอะไรก็คือเราจะส่งให้ทันที ถ้าเป็นไปได้ก็ add friend กันไว้ก่อนนะคะ ตามลิงก์ที่ให้ไว้ หน้าเพจหน้าอะไรอย่างเงี้ย การติดต่อเราจะได้สะดวกสบายตอนนี้มันสะดวกสบายไปหมดแล้วแหละ
กับอีกอย่างร้านอาบน้ำตัดขนสุนัขและแมวที่ดุค่อนข้างที่จะหายากนะ เพราะฉะนั้น
มาจาก
<laughs> เพราะฉะนั้นถ้าเกิดหาร้านที่รับทำให้ได้แล้วก็
ไป อย่าพยายามมีปัญหากับช่าง
ไป เออพี่ช่างก็ไม่อยากจะมีปัญหากับใคร
เราไม่ได้อยากมีปัญหากับลูกค้าอ่ะอยู่ดีๆพูดเรื่องนี้ทำไมป่ะว่างก็เลยพูดนะคะเพราะว่าเออแล้วก็เอาบอกตรงๆก็มีปัญหากับเจ้าของอ่าหลายหลายตัวอยู่แต่พูดถึงก็คือถ้าถ้าเทียบเป็นเปอร์เซ็นต์กับจำนวนลูกค้ามันก็แค่ประมาณหนึ่งเปอร์เซ็นต์นะคะเราก็ขอบใจลูกค้าขอบคุณลูกค้าที่ที่เข้าใจในเนื้อส่วนใหญ่ที่เข้าใจในเนื้องานเรานะคะไม่รีบไม่เร่งไม่อะไร
เออ
ถามว่าช่างเร่งให้ได้ไหมในกรณีที่ เร่งได้ช่างเร่งให้นะช่างไม่เคยแบบว่านั่งชิวๆแบบไม่ทำงานอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยไม่ไม่ไม่ขนาดนั้นนะคะไม่ถึง ไม่อันนั้นขนาดนั้นอันนี้ช่างถ้าเร่งหมายถึงเร่งคำว่าเร่งหมายถึงว่าเออดูซิว่าน้องแมวอ่ะน้องแมวน้องหมาสามารถที่จะ เออเขาเรียกว่าอะไรล่ะฝืนทำหรือว่าบังคับทำให้ให้เร็วได้ไหมเราก็จะทำอะไรเงี้ยแต่ถ้ามันไม่ได้มันก็ไม่ได้จริงๆไม่ได้หมายถึงว่าหมาแมวเครียด
ใจเย็นลูก อืม
เครียดมากๆเราไม่บังคับนะคะเราก็จะค่อยๆทำไป บังคับเป็นช่วง
เราต้องพักเป็นช่วงๆนะครับ
ๆเออ
เพื่อไม่ให้เครียดจนเกินไป บางตัวนี่ดิ้นเอาตายดิ้นแบบ ดิ้นจนตัวเองอะดรีนาลีน
บังคับมากเดี๋ยวมันช็อกเด้
เกือบจะช็อกนะ
อืม
ต้องมาป้อนน้ำแดงกันก็มี นะครับ
หมาบางหมาแมวบางตัวก็มีโรคประจำตัวเจ้าของบางทีเจ้าของก็ไม่รู้อะไรอย่างนั้นมาถึงร้านมีอาการก็มีนะคะ
กับบางกลุ่มเช่นสุนัขที่มีอายุเยอะ อันนี้ต้องเข้าใจนะ เพราะว่า เอ่อน้องพร้อมจะไปได้เสมอ
อืม
<laughs> กลุ่มนี้นี่ ร้านจะไม่ค่อยนะ ไม่ค่อยอยากจะรับ แต่ก็เออบางทีก็ปฏิเสธไม่ได้ต้องทำความเข้าใจกันว่า อ่าสุนัขที่อายุเยอะแล้วแก่แล้ว การอาบน้ำตัดขนบางทีมันเปลี่ยนสภาพ อากาศโดยฉับพลันนะ บางทีเอ่ ต้องเข้าใจจุดนี้แต่ก็ ไม่มีนะไม่เคยไม่มี
ไม่มีไม่มีไม่มีที่ว่ามา
ไม่มีแมวเสียที่ร้านแต่ว่าเออ
มา ส่วนใหญ่ที่ที่มาอยู่ดีก็คือก็คือว่าพามากะจะมาตัดขนก่อนแล้วก็พาไปหาหมอเออน้องไม่สบายอยู่แล้วอะไรเงี้ยเออเคยมีอยู่เคสหนึ่งที่ที่น้องหมาน้องหมาจะพาไปหาหมอน่าจะเป็นพยาธิในเลือด แล้วเขาเป็นพยาธิเอ้ยไม่ใช่เป็นอีสุกค่อนข้างเยอะนะคะ มารอตัดขนยังไม่ทันได้ตัดเลย ไปแล้วนะคะ อันนั้นเจ้าของเขาเขารู้อยู่แล้วนะคะ แต่เราเราอ่ะไม่รู้เพราะเจ้าของไม่ได้บอก <laughs> เราก็เอาอยู่ดีๆอยู่ดีๆน้องนิ่งไปเลยอะไรเงี้ย
อันนี้ก็เป็นอีกเคสหนึ่งที่ที่จะต้องระวังกันสำหรับสุนัขและแมวที่มีโรคประจำตัวนะครับ
เออ เออแล้วก็เจ้าของจะต้องบอกเออ จับของของ อันนี้เออ
โอเค เดี๋ยวขอปิดคลิปเท่านี้ก่อนนะพี่ช่างจะได้ทำงานให้เสร็จใจเย็นลูกจ๋า
ใจเย็นใจเย็นใจเย็น
นิดเดียวนิดเดียว ลูกค้าถามว่าตัดขนลงกรรไกรแมวทำไมถึงมีราคาสูงกว่า การใช้ปัตเตอร์เลียนตัด พี่ช่างจะอธิบายว่ายังไง
ตัดยากค่ะ
ยากตรงไหน
ยากกว่าเยอะเลยจ้า ตัด
ยากตรงไหนบ้าง
เอาแบตเตอเลี่ยนมันมีความยาวกำหนดอยู่แล้วนะคะ
อือหือ อือหือ
ไถยังไงมันก็ได้เท่ากัน
อืม เพียงแต่ถ่ายให้มันเสมอกันเท่านั้นเอง
แต่ ใช่เพียงแต่ไถให้มันไถให้มัน
แต่ตัดด้วยกรรไกร
มันจะต้องใช้ฝีมือของช่างเป็นหลักค่ะ
อ่า เพราะว่าช่างจะต้องใช้
มือนิ่ง
ใช้ทักษะใช้ ตัดได้เท่ากันในยากนะ
มือต้องนิ่ง
<laughs> ตัดได้เท่ากันทั้งตัว
กรรไกรจะต้องคม
อ่า
อืมมือต้องนิ่งกรรไกรจะต้องคม แล้วยิ่งถ้าเจอหมาแมวที่ดื้อดิ้นดุด้วย ยิ่งยากไปใหญ่ ทำยังไงถึงจะ ไม่ให้เป็นคลื่น
อืม อันนี้ต้องมีเทคนิคเฉพาะตัวของพี่ช่างนะครับ
ใช่เทคนิคแต่ละคนก็ไม่เหมือนกันค่ะ พี่ช่างก็
ไม่ได้ตัดรอบเดียวครั้งเดียวแล้วได้เลยนะ ความเสมอกันของขนเนี่ย พี่ช่างจะต้องตัดทั้งขึ้นทรงไว้ แปรงขน เอาแปรงเสร็จไม่เท่ากันอีก พี่ช่างจะต้อง แต่งใหม่ทั้งหมดนะครับ ตัดให้เท่ากันทั้งตัวเนี่ย พี่ช่างตัดกี่รอบอะ
โอ้ย
ทั้งตัวพี่ช่างตัดทั้งตัวนะ นับเป็นรอบนะ พี่ช่างตัดกี่รอบถึงถึงจะเท่ากัน
เกินสิบเกินสิบรอบ
อ่า เกินสิบรอบย้ำที่เดิมนะครับ หมายถึงว่าตัดย้ำๆที่เดิมเนี่ย เพื่อจะแต่งให้ขนมันเท่ากันนะ เกินสิบรอบ
เพราะว่าช่าง ช่างเองก็ยังไม่ได้ชำนาญขนาดนั้นนะคะ
แล้วถามว่าเมื่อย
ช่างบางคนอาจจะแป๊บเดียวเออบางบางช่างบางคนอาจจะเฮ้ยไม่ใช่แล้วอะไรไม่ถึงสิบรอบหรอกอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
เออเนี่ยสำหรับช่างบางคนอันนี้คือมันอยู่ที่ความชำนาญของแต่ละคนนะ แต่บางคนก็บอกเฮ้ยสิบรอบจริงเหรอของฉันเป็นยี่สิบรอบก็มีนั่นแหละ
อ่า
มันแล้วแต่ความ
จนกว่าจะ เท่ากันนะ
ใช่แล้วก็อุปกรณ์ด้วยนะคะเพราะน้องแมวขนค่อนข้างที่จะละเอียดแล้วก็หนา การใช้
กรรไกรที่พี่ช่างใช้กี่พัน
อันนั้นตอนนั้นซื้ออยู่แปดพันค่ะ
กรรไกรแปดพันนะ น่าตกใจไหม
อืมแต่ตอนนี้คงไม่ถึงแล้ว
กรรไกรตอนตอนนี้อ่าอย่างราคาที่
หาซื้อได้ น่าจะที่ประมาณห้าพันหกพัน
อ่ามันก็ลดจากเดิมมาแต่ราคาก็ยัง
นิดนึง ก็ยังถือว่าสูงอยู่
ยังอยู่ หลักพันหลัก หลายพัน
อืม
<laughs> นะครับ
ถามว่าใช้กรรไกรธรรมดาตัดได้ไหมหมายถึงกรรไกรที่ซื้อตามทั่วไป มันก็ได้แต่ว่ามันจะ ไม่คมมันไม่คมมันมันตัดได้นิดหน่อยคือถ้าไม่ได้ซีเรียสเรื่องความเนียนความอะไร ตัดได้ค่ะ
กรร กรรไกรที่พี่ช่างใช้นะครับ มันต้องใช้เป็นกรรไกรพิเศษ เรียกว่าฟันฉลาม มันจะ ถึงจะจับขนได้ตัดขนเข้านะครับ เพราะว่าขนแมวเป็นขนที่บางเบา เส้นเล็กบางเบา แล้วก็
เอานะ
อ่าแล้วก็อยู่ หลายๆรวมๆกัน หลายๆเส้นนะครับ เป็นขนหนานั่นเอง
หนูนับดูลูกค้าให้แม่หน่อยลูก นับตัง
อุปกรณ์แพงแล้วก็ช่างอ่าลองลองลองคิดดูว่างับกรรไกรต่อเนื่องกัน
ใส่แมสด้วยลูก
เกินครึ่งชั่วโมงนะ
เกินค่ะ
เกินครึ่งชั่วโมงในการตัดแมวหนึ่งตัวนะครับ จะเมื่อยมือขนาดไหนในการใช้นิ้วสองนิ้วอย่างนี้งับไปเรื่อยๆนะครับ เกินครึ่งชั่วโมงนะ บางตัวก็เป็นชั่วโมง เพราะฉะนั้น การตัดกรรไกรก็จะ ใช้ความอดทน ใช้ความพยายามสูงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าน้องตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไงนะ พี่ช่างตัดหน้ากลมให้น้องใกล้เสร็จแล้วนะครับ ตัวสั้นเหลือสองเซนไว้หางกระรอกนะครับ อาบน้ำตัดขนไม่ใช้ยาซึมไม่วางยาสลบร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตรมขอนแก่นครับ เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หก หก สี่ ศูนย์ สี่ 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 สาม ติดต่อนัดหมายจองคิวล่วงหน้าอย่างน้อยหนึ่งวันนะครับ เรามีบริการรับส่งด้วย และได้ส่วนหนึ่งใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรสุนัขพิการตามมูลนิธิต่างๆด้วยนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันสำหรับลูกค้าที่มาใช้บริการร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนครับ เดี๋ยวไปอาบน้ำกันแล้วก็มาแต่งขนละเอียดกันอีกทีนึงนะครับ อันนี้พี่ช่างแค่ตัดขึ้นทรงไว้ก่อนนะ แต่งละเอียดหลังจากที่เราอาบน้ำแล้วก็เป่าขนแห้งครับ